สวัสดีครับคุณผู้ชมครับช่องกานต์แสงทองมีเดียChannel ครับ อัปเดต ราคาแพะครับช่วงบ่ายนะครับ อาหารแพะแล้วก็ สมุนไพรสำหรับแพะด้วยนะครับแนะนำสำหรับเกษตรกรที่เลี้ยงแพะ สมุนไพรสมาร์ทโกทนะครับเลี้ยงแพะอย่างไรให้สุขภาพดีอย่างถาวร กินน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกทนะครับแสงทองฟาร์มแพะนมจังหวัดเลยครับ สมุนไพรสมาร์ทโกทครับสมุนไพรที่ดีต่อสุขภาพแพะ ดีต่อสุขภาพวัวสุขภาพแกะนะครับ ราคาแพะอัปเดตทางภาคอีสานนะครับแพะอีสานตอนบนครับ130 บาท ราคาแพะทางอีสานทางสารคามกาฬสินธุ์สารคามร้อยเอ็ดชัยภูมิครับ125 บาท130 บาท นะครับราคาแพะที่อ้างอิงจากทาง FC นะครับ แพะใต้ราคา180 บาท190 บาทนะครับ200 บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาแพะที่ปรับราคา อีกรอบหนึ่งสำหรับแพะใต้นะครับ180 บาทถึง200 บาทนะครับซึ่งก็เป็นราคาที่ เป็นปกติของพี่น้องชาวใต้ที่เลี้ยงแพะแล้วได้ราคา แพะทางภาคเหนือครับ125 บาท130 บาท130 บาทบวกนะครับพื้นที่ทางภาคเหนือนะครับพี่น้องทาง ภาคกลางครับ125 บาท130 บาท135 บาทนะครับ ราคาแพะอัปเดตในรอบสัปดาห์ล่าสุดนะครับช่วงท้ายเดือน กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับก็อัปเดตให้กับ FC พี่น้องชาวแพะ เกษตรกรที่เลี้ยงแพะทุกท่านได้รับทราบนะครับถึง ความเคลื่อนไหวของนัดแพะตลาดนัดแพะทางภาคอีสานด้วยนะครับนัดจังหวัดเลยครับสุรินทร์ร้อยเอ็ด ขอนแก่น นะครับ ทางพิษณุโลกทางจังหวัดน่านนะครับพี่น้องทางจังหวัดตากทางเชียงใหม่ทางลำปาง นะครับขอบคุณ FC ทั่วไทยด้วยนะครับพี่น้องที่ติดตามรับชม ข่าวสารเรื่องของตลาดนัดแพะนะครับ แพะแกะในพื้นที่ต่างๆ ราคาแพะอัปเดตล่าสุดนะครับ แพะอีสานนะครับ130 บาท125 บาทในบางพื้นที่ครับบวก130 บาทนะครับ ขอบคุณมากสำหรับ FC ทั่วไทยเกษตรกรที่เลี้ยงแพะกันละกันนะครับ คงไว้ซึ่งราคาแพะที่ มีการปรับตัว นะครับในพื้นที่ต่างๆนะครับ นี่ ชามี่ท็อกเกนเบิร์กนะครับคู่นี้ก็เป็น ท็อกเกนเบิร์ก ชามี่นะครับนี่คือ ออโต้นะครับออโต้แล้วก็ เนี่ยครับ ท็อกเกนเบิร์กชามี่นะครับ ชาแนนครับชาแนนท็อกเกนเบิร์กครับ ขอบคุณนะครับพี่น้องที่ติดตามรับชมครับ พื้นที่ นัดแพะล่าสุดของจังหวัดเลย แล้วก็นัดแพะประจำเดือนของจังหวัดเลยนะครับ FC ที่ติดตามรับชมวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ สมุนไพรสมาร์ทโกดนะครับใช้สำหรับการขับถ่ายพยาธินะครับพี่น้องที่สอบถามราคากันเข้ามาครับ ราคาเบาสุดๆนะครับช่วงนี้ก็ปรับราคานะครับไม่ได้ปรับราคาครับก็ปรับราคาก็คือ ให้ คุณสรรพคุณที่ดีที่สุดสำหรับพี่น้องชาวแพะที่เลือกใช้สมาร์ทโกดนะครับใช้สมาร์ทโกดแล้วไม่ผิดหวัง ในเรื่องของสุขภาพแพะนะครับ ใช้ขับถ่ายพยาธิโดยการใช้สมุนไพรนะครับลดปัญหาเรื่องของการดื้อยาในการฉีดฆ่าพยาธินั่นเองนะครับก็ช่วยสำหรับ สุขภาพที่ดีของแพะระยะยาวนะครับต้องบอกอย่างนั้นนะครับก็ในเรื่องของสุขภาพแพะที่มีปัญหาเรื่องของการดื้อยาในการใช้ ยา นะครับก็ ใช้สมุนไพรนะครับระยะยาวก็จะให้สุขภาพที่ดีกว่าสำหรับแพะสำหรับแกะ นะครับเลี้ยงแพะให้สุขภาพดีอย่างถาวรก็คือ การใช้สมุนไพรนะครับลดปัญหาเรื่องของการดื้อยาสมาร์ทโกดช่วยท่านได้นะครับในเรื่องของการดูแลสุขภาพนะครับถ่ายพยาธิแล้วก็ใช้ น้ำหมักสมุนไพร 30-50 ซีซีในการผสมน้ำ10 ลิตร เพิ่มความเข้มข้นนะครับให้สุขภาพดีแพะอย่าง สุขภาพแพะดีอย่างถาวรนะครับ การใช้สมาร์ทโกดในระดับปริมาณ 15-20 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรก็อีกหนึ่งทางเลือกสำหรับการใช้สมุนไพรแบบไม่เข้มข้นมากจนเกินไปซึ่ง ไม่ได้ทำให้สมุนไพร ไม่ได้ทำให้เรื่องของแพะบางตัวที่อาจจะมี การเพิ่มปริมาณของสมุนไพรแล้วก็อาจจะไม่ชอบเท่าไหร่ นะครับก็ต้องใช้ปริมาณที่เบาลงก็คือ สมุนไพร 15-20 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรนะครับก็ใช้ผสมน้ำให้แพะกินได้ตลอดทั้งวันทั้งสัปดาห์ทั้งเดือนทั้งปีเลยนะครับ แล้วก็ ท่านที่ช่วยขับถ่ายพยาธิก็ใช้ 10 ซีซีต่อแพะ 15 กิโลบวกนะครับ 15 กิโลถึง 20 กิโลบวกขึ้นไปนะครับก็ใช้ปริมาณ 10 ซีซีต่อการกรอกปาก 1 ครั้ง การกรอกปาก 3 วันติดต่อกันนะครับก็ช่วยขับถ่ายพยาธินะครับไข่พยาธิหรือว่าจะเป็นพยาธิ ต่างๆของชนิดต่างๆของแพะนะครับก็จะช่วยขับถ่ายพยาธิ ช่วยให้แพะมีสุขภาพดีแล้วก็ ปลอดโรคนะครับก็นำมาซึ่งพยาธิที่มีอยู่ในแพะซึ่งก็สร้างปัญหาเรื่องของสุขภาพระยะ ยาวซึ่งทำให้แพะนั้นไม่เจริญเติบโตแล้วก็กล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับทำให้เขาเดินไม่ได้ มีผลกระทบจากการที่มีพยาธินั่นเองนะครับก็ช่วยให้ในเรื่องของสุขภาพแพะที่ดีระยะยาวไปกับสมุนไพรสมาร์ทโกท สอบถามเข้าไปที่เพจนะครับน้ำหมักสมุนไพรสมาร์ทโกท by บ้านสมาร์ทโกทฟาร์มนะครับ แล้วก็เข้าไปที่กล่องข้อความนะเข้าไปที่กล่องข้อความเข้าไป ทักติดต่อนะครับสนใจสมาร์ทโกทก็แจ้งเข้าไปได้เลยแล้วก็จะมีแอดมินตอบให้หรือท่านที่โทรศัพท์เข้ามาสายตรงนะครับ โทรศัพท์เข้ามาสายตรงแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับท่านก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับ 0939654964 add ไลน์เข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็ทักไลน์เข้าไปได้เลยว่าสนใจกี่ลิตรนะครับ3ลิตร4ลิตร5ลิตร มีราคาแจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบเลยนะครับและหลังจากนั้นก็มีการจัดส่งแล้วก็บริการเก็บปลายทางด้วย นะครับจัดส่งฟรีนะครับไม่มีการบวกเพิ่มนะครับก็คือในพื้นที่ห่างไกลแล้วก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มแต่จริงๆแล้วเราก็อยากให้ FC ได้ใช้กันนะครับสำหรับสมุนไพรดีๆกับ สมาร์ทโกทนะครับสินค้าที่บอกว่าดีในยุคนี้แล้วก็สร้างความมั่นใจแล้วก็ใช้แล้วได้ผลจริง แล้วก็ให้เกษตรกรสบายใจในเรื่องของการใช้นะครับไม่มีผลข้างเคียงครับแพะท้องอ่อนท้องแก่หรือว่าแพะที่ตั้งท้องนะครับ แรก ตั้งท้องหรือว่าท้องใกล้คลอดก็สามารถกินได้ตลอดนะครับสำหรับแพะ ก็ช่วยในเรื่องของสุขภาพแพะที่ดีระยะยาวนั่นเองครับขอบคุณ FC นะครับEP นี้ก็ ขอบคุณมากๆแล้วก็การอัปเดตราคาแพะแล้วก็ทั้งสมุนไพรดีๆที่มาแนะนำให้กับ FC ได้รับทราบกันนะครับกับสมุนไพรสมาร์ทโกท ซึ่งตอนนี้นะครับมีสมุนไพรหลากหลายชนิดที่ให้เรื่องของการดูแลสุขภาพแพะที่ดีนะครับก็คงจะดีทุกชนิดนะครับดีทุกยี่ห้อนั่นแหละแต่ว่าเราเลือกใช้ ที่เราราคาเหมาะสมแล้วก็ทั้ง ให้ผลดีกับแพะที่ท่านเลี้ยงระยะยาวนะครับ สร้างความมั่นใจให้เกษตรกรเลี้ยงง่ายและก็กระตุ้นการกินของแพะด้วยนะครับจะทำให้แพะนั้นกินง่าย กินเร็วกินดีขึ้นกินบ่อยขึ้นแล้วก็เจริญเติบโตได้ดีนะครับในระยะยาวนั่นเองครับก็ ขอบคุณสำหรับ FC ใน EP นี้แล้วก็ขอบคุณมากๆท่านที่สั่งซื้อกาญจนบุรีสระบุรีทางราชบุรีนะครับพี่น้องทางชัยนาทกำแพงเพชรนครสวรรค์ทาง พิษณุโลกบ้างนะครับภาคเหนือทางจังหวัดตากนะครับพี่น้องทางน่านทางเชียงใหม่นะครับแล้วก็ FC ทั่วไทยเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ทาง อุดรธานีหนองบัวลำพูนะครับสกลนครนครพนมทางหนองคายทางบึงกาฬ ขอบคุณพี่น้องทางอำนาจเจริญทางอุบลราชธานีทางบุญทริกนะครับ สั่งเข้ามาล่าสุดแล้วก็มีทางพี่น้องทางศรีสะเกษด้วยนะครับขอนแก่นชัยภูมิกาฬสินธุ์แล้วก็พื้นที่ สุรินทร์บุรีรัมย์โคราชนะครับมาทางสระบุรีมาทางสระแก้ว ขอบคุณมากๆเลย FC ทุกท่านนะครับพี่น้องทางประจวบด้วยนะครับประจวบทางสุราษฎร์ธานีทางพังงากระบี่ นะครับแล้วก็ทางนครศรีธรรมราชนะครับ ต้องบอกว่าพี่น้องชาวใต้นั้นใช้สมุนไพรมานานนะครับในการเลี้ยงแพะและก็ประสบการณ์ดีๆจากพี่น้องภาคใต้ ซึ่งแนะนำให้เราได้มีสมุนไพรดีๆสำหรับให้ FC หรือว่าให้พี่น้องที่เลี้ยงแพะได้นำมาใช้อย่างเกิดประโยชน์สูงสุดนะครับในการใช้วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับจริงๆแล้วพี่น้องทางใต้นั้นใช้สมุนไพรมาก่อนเราก่อนทางภาคอีสานอีกนะครับใช้สมุนไพรในการเลี้ยงสัตว์ทุกชนิดโดยเฉพาะพี่น้องที่เลี้ยงแพะก็ ทั้งสมุนไพรดีๆ ทั้ง ราคาดีๆของพี่น้องชาวใต้ด้วยยินดีด้วยนะครับสำหรับพี่น้องทางภาคใต้พื้นที่ต่างๆ วันนี้ขอบคุณมากสำหรับ FC ทุกท่าน EP นี้ขอบคุณมากๆพบกันใหม่สำหรับ EP หน้าครับ สวัสดีครับ